สวัสดีครับ จากร้านเอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาแกะกล่องในส่วนของเลื่อยยนต์ของ STIHL นะครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเราจริงๆแล้วผมเคยรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้พามาอัปเดตล่าสุดกันว่าตัวที่เราเล่นณปัจจุบันเนี่ยภายในกล่องเนี่ยที่ เราได้รับเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ก็ในส่วนของกล่องที่ตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ สังเกตง่ายๆว่าตัวกล่องก็จะระบุนะครับ ก็จะเป็น MS 210 210C อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตัวนี้ที่เราพามาแกะกล่องจะเป็นตัว STIHL MS 250 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ MS 250 เนาะก็คือเอาง่ายๆว่าหัว 2 เนี่ยกล่องเขาก็จะมากล่องเดียวกันแบบลักษณะเดียวกันก็คือจะระบุเป็นหลายๆรุ่นเนาะแต่ว่าถ้าตัวนี้ก็คือระบุมาตรงสติกเกอร์ตรง serial number หน้ากล่องเลยนะครับ MS 250 เนาะ ตัวนี้มาในซีรีส์1123 นะครับ ก็ในตระกูลหัว 2 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์1123 แทบทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาขออนุญาตแกะกล่องกันอีกทีหนึ่งว่าภายในเขาให้อะไรเรามาเราจะได้อะไรกันบ้างเนาะตัวนี้ก็ณMS 250 ณ ปัจจุบันตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกมาเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะมี ต่างจากตัวที่ผมเคยรีวิวไว้แต่ก่อนนิดหน่อย ก็ เอาง่ายๆครับ หาอุปกรณ์ทุกวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าในบ้านเราเนี่ยตัวนี้จะหาอุปกรณ์ได้ง่าย เดี๋ยวขออนุญาตพามาดู ขออนุญาตแกะกล่องเลยนะครับ ว่าได้อะไรกันมาบ้างนะ โอเคสำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็หน้าตาตัวเดิมเลยก็ที่เราคุ้นเคยที่เคยรีวิวไว้ตัวนี้จะเป็น STIHL MS 250 นะครับ อันนี้ตัวเครื่องเนาะ นะเห็นชัดไหม ขอดูกล้องก่อน ถอยนิดนึงนะครับ ตัวเครื่อง แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีในส่วนของ ตัวนี้คู่มือฉบับเล่มแท้ของเขานะครับ ตัว STIHL MS 250 เนาะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ถอดประกอบก็คือจะมีอันดับแรกจะเป็นในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนแท้ของ STIHL เนาะตัวนี้ 1 ชิ้น แล้วก็ตัวในส่วนของตัว บล็อกขันหัวเทียนขันน็อตยึดบาร์นะครับ อันนี้ก็ของแท้งานแท้ STIHL เนาะ แข็งมากนะครับ ตัวนี้ไม่หักไม่เสียหายแน่นอนยกเว้นที่ต้องการต้องซื้อเพิ่มก็คือหาย ส่วนใหญ่เอาไปใช้งานเสร็จปั๊บอยู่หน้างานบางทีวางแล้วลืมที่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ในส่วนของตัวโซ่ที่ให้มาจะเป็นชุดนี้ที่เราเลือกมาเล่นจะเป็นโซ่ 3/8P นะครับ ก็คือโซ่2นอ STIHL เนาะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ โซ่2น STIHL ที่บ้านเรานิยมใช้กัน ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวชุดแต่ก่อนที่ผมเลือกเข้ามาจะเป็นตัวโซ่ 325 เนาะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเลือกมาเป็นโซ่ 3/8P เพราะสาเหตุหลักคือหาโซ่ได้ง่ายนะครับ ในบ้านเรา 325 ค่อนข้างจะลำบาก ในส่วนของตัวการหาโซ่เวลาเราจะใช้งานเนี่ยหลาย ๆ พื้นที่หาโซ่ไม่ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวปลอก safety ที่ให้มาในกล่องนะครับ อันนี้ผมหยิบออกมาจากกล่องเลยนะ ตัวนี้จะเป็นปลอกสั้นนะครับ คือมันแถมมาในกล่องเท่านั้นเองไม่ว่าจะบาร์ขนาดไหนก็ตาม ตัวนี้จะมาเป็นปลอกสั้น แล้วก็ในส่วนของตัว บาร์แท้คู่ตัวชุดนี้ที่ผมเลือกมาจะเป็นตัว บาร์แท้ขนาด 18 นิ้ว เอาง่ายๆตัวนี้บาร์แท้ 18 นิ้ว จะเป็นโซ่ 3/8P เล่นกับโซ่ 3/8P ใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกับตัวหนึ่งพวก 180 ได้หมดเลย อันนี้จะเป็นบาร์แท้ขนาด 18 นิ้วนะครับ เล่นโซ่ 3/8P โซ่ 2 นเนาะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูตัวบาร์แท้ก่อน จริงๆแล้วเห็นกันหลายในหลาย ๆ คลิปแล้วเนาะที่ผมแกะให้ดู อันนี้ ไหนๆก็รีวิวแล้ว อันนี้นะครับโค้ดต่อสลักท้ายบาร์เนาะ นี่บาร์แท้ 18 นิ้ว ก็คือสามารถเลือกเล่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็น 12 14 16 18 ใช้โซ่เบอร์เดียวกัน 3/8P แต่ว่าถ้าเป็น 20 นิ้วแต่ก่อนที่ผมเคยรีวิวไว้ จะใช้ร่วมกับบาร์ตัวอื่นไม่ได้ เพราะในส่วนของสเตอร์เขาจะเป็น 7 แฉกเนาะแต่ก่อน แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ที่เลือกมาจะเป็น 3/8P ใช้สเตอร์ 6 แฉกนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเป็นทีละชิ้นส่วนดีกว่า โอเค อันนี้พระเอกของงาน STIHL MS 250 เนาะ หน้าตาหล่อเหลาถ้า 250 นะครับ ก็คือจะมีฟันฉลามติดมาเลยเนาะ210 นี่จะไม่มีฟันฉลามมาให้ แต่ว่า 250 จะมีฟันฉลามแท้ติดกับแข้งเครื่องมาให้เลย ครับ แต่ตัวนี้อะไหล่ชิ้นนี้ซื้อเพิ่มได้ครับ ไม่ซีเรียส พามาดูก่อน เดี๋ยวผมมาพูดสเปคเครื่องกันอีกทีด้วยเนาะ ขอถอดฝาข้างแป๊บหนึ่ง วางไว้ก่อน ฝาครอบบาร์วางไว้ โอเค สังเกตนะครับ ชุดนี้ที่เราเลือกมาเล่นอย่างที่ผมว่านะครับ จะเล่นกับโซ่ 3/8P โซ่ 2 นอันนี้ฟันฉลามแท้นะครับ สวยเนาะ แล้วก็ในส่วนของสเตอร์ตัวนี้จะเป็นสเตอร์ 6 แฉกนะครับ 6 แฉก สังเกตดู นี่นะครับ Pico Z6 ก็คือ เล่นกับโซ่ 3/8P ถามว่าจะเล่นกับโซ่ 3/8 ได้ไหม ถ้าใส่บาร์ไปเรียบก็ใช้สเตอร์ตัวนี้ในการขับได้นะครับ ใช้ส่วนท้ายของเฟืองในการขับ ครับผม อันนี้เป็นชุดตั้งโซ่ด้านข้างเนาะ ถ้าเป็น 250 ตัวนี้ มาเป็นชุดตั้งด้านข้าง นี่ครับ สวยงามเนาะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์2พวกนี้ไอหัว2พวกนี้นะครับ ก็ฝาถังน้ำมันเขาจะเป็นสลักล็อก เหมือนกับพวก 382 382 หัว 3 ตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันจะเป็นสลักล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องกันก่อนนิดนึง สำหรับเจ้า STIHL MS 250 ตัวนี้ ก็ในส่วนของ MS 250 อย่างที่ผมพูดไปนะครับ มาในซีรีส์ของเขาก็คือ 1123 นะครับ เครื่องยนต์ต้นกำลังตัวนี้กำลังเขาจะอยู่ที่ 3.1 แรงม้านะ เรียกได้เต็มที่ 3.1 แรง ไม่ใช่ว่าเต็มที่หรอกครับ คือ plain ๆมาจากโรงงานอ่ะ 3.1 แรงม้า แต่ว่ามันสามารถจูนเพิ่มได้ 3.1 แรง 45.4 cc นะครับ 2,300 วัตต์ แล้วก็ในส่วนของขนาดของลูกสูบตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้เป็นอะไรที่ผมแกะไว้ ขนาดของลูกสูบนะครับ ลูกสูบเขาจะอยู่ที่ 42.5 มิลนะครับ 2 แหวนเนาะ นี่ 2 แหวนครับผม งานแท้นะครับตัวนี้ ด้านในก็จะมีโลโก้สังเกตดู ชอบเนื้องานเขาครับว่า ตัวเนื้องานของ STIHL เนี่ยมันชัดเจนนะครับ ในส่วนของ part อะไหล่ส่วนใหญ่เขาจะมีโลโก้ แล้วก็รหัส part ของเขาซีรีส์ของเขาติดอยู่ ครับผม อันนี้ก็อย่างที่ผมว่าขนาดของลูกสูบเขาอยู่ที่ 42.5 มิลนะครับ 2 แหวนเนาะ ช่วงชักของเขาตัวช่วงชักเขาอยู่ที่ 32 มิลนะครับ อันนี้พามาดูข้อเหวี่ยงเลย อันนี้ช่วงชักของเขาจะอยู่ที่ 32 มิลนะ สังเกตเนื้องานอันนี้ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ งานแท้ STIHL อันนี้ไม่ได้สลัก อันนี้เหมือนตีตาเฉยๆ มันน่าจะฉีดลงเหล็กนะครับ อันนี้เป็นลายนูนเขาทำมา สังเกตดูตรงก้านข้อเหวี่ยง เป็นลายนูนนะครับ ตัวด้านใน ครับผมลายนูนขึ้นมาเลย แล้วก็จริงๆด้านในตรงนี้ก็จะมี part ด้านในจะเป็นสลัก part number ของอะไหล่ชิ้นนี้นะครับ ลงไปในเนื้อเหล็กเลยเนาะ ถือว่างานเขาอะมัน จริงๆงานแท้ของ STIHL อย่างที่ผมว่าผมชอบ เพราะว่ามันชัดเจนดีเนาะ รายการ part อะไหล่คือมีหมายเลข part อะไหล่ทั้งหมด แล้วก็เราสามารถเช็คได้และที่สำคัญเนื้องานเขาทำมาคือค่อนข้างจะรายละเอียด detail คือชัดเจนเลยว่าเป็นของแท้ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของเสื้อสูบกัน เสื้อสูบของเขานะครับ เนื้องาน อันนี้นะครับ โอเค หมุนวนพาไปดู ข้างบนจะไม่มีโลโก้นะครับ ข้างบนของเสื้อสูบแต่ว่าจะมีตรงฐาน สังเกต นี่นะครับ ลายนูนนะครับ STIHL แล้วก็หมายเลข part อะไหล่เนาะ แล้วก็ตัวย่ออะไรต่างๆ นานาอันนี้เยอะมากตัวย่อ ครับผมชิ้นงานรายละเอียด detail เยอะครบสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของระบบคาร์บูเรเตอร์อย่างที่ผมว่าตัวนี้สามารถจูนได้นะครับคาร์บูเรเตอร์เขาก็จะเป็น SAMA STIHL นะครับ SAMA STIHL อันนี้ออกจากโรงงาน SAMA ที่ฟิลิปปินส์ ไม่เชิงว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ทั้งหมดเนาะเพราะว่าอย่างโรงงาน SAMA ที่ผมว่าคาบู SAMA โรงงาน SAMA เขาจะอยู่มีทั้งฟิลิปปินส์มีทั้ง China ครับผม แต่ว่างานแท้เป็นลายนูนนะครับ ตัวอักษรสังเกตตัวอักษรเนี่ยมันจะคมชัดนะครับ ไอ้ฟอนต์ตัวอักษรคมชัดมาก นี่นะครับ พามาดูเนื้องาน อันนี้งานแท้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมี หมายเลข ซีรีส์1123เนาะแล้วก็รหัส part ของเขา อยู่ตัวนี้ เพราะว่าชอบงาน STIHL อย่างที่ผมว่าครับ สามารถเช็คหมายเลข part อะไรได้ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ของเขาที่ต่างจากพวก 180 ก็คือสามารถจูนเพิ่มได้ จูนน้ำมันจูนอากาศได้ตั้งรอบได้ แต่ว่าถ้าเป็นของ 180เนี่ยจะน้ำมันกับอากาศไม่สามารถจูนได้นะครับ จะมีแค่ตัวตั้งรอบเนาะแต่ว่าอันนั้นก็จะสะดวกอีกแนวนึง อันนี้ลาบถ้าตรงนี้ก็มีสามารถ STIHL ติด โอเค เดี๋ยวผมพามาดูตัวต่อมาที่จะพูดกัน อย่างคาร์บูเรเตอร์ผ่านไปแล้วเนาะสามารถจูนเพิ่มได้ จูนน้ำมันจูนอากาศได้ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟคอยไฟนะครับ ตัวนี้ ก็นี่นะครับ งานแท้ เห็นหรือเปล่าแสงก็กล้อง นี่นะครับ STIHL แล้วก็จะใช้ของ ระบบไฟของเขาคอยไฟเขาจะเป็นของอีดะนะครับ ตามสไตล์ขนาดปลั๊กก็ยังมีลายนูนเลย มีรหัส part ครบนะครับตัวนี้ ครับผม แล้วก็ในส่วนของด้าน ระบบโครงสร้างของเขาระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยจะใช้เป็นลูกยางกันสะเทือนนะครับสำหรับตัว MS 250 แต่จริงๆแล้วในส่วนของ แรงสะท้านที่ส่งมาถึงมือเราอ่ะพวกนี้เขาจะเก็บแรงสะท้านได้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โครงสร้างที่หนาขึ้น แล้วก็ใช้ระบบลูกยางเนี่ยมันก็จะ support แรงสะเทือนเข้ามาอีก แต่ว่าถามว่า จำเป็นถึงขั้นระบบสปริงไหมจริงๆแล้วไม่จำเป็นก็ได้ครับ ตัวนี้มันจะได้ feel ที่ว่า สนุกสนุกอ่ะ และแต่ว่าไม่ได้สะท้านมือมากนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ใช้ระบบการสะเทือนตัวนี้ผมถือว่าเอาอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของ เลื่อยยนต์อย่าง 250 จัดอยู่ในกลุ่มเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL แต่ว่ากำลังแรงม้าเขาจะได้มาเยอะสุดละ ในส่วนของ 250 เนาะในส่วนของตัวนี้ 3.1 แรง โครงเขาจะเน้นน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้โครงสร้างเขาอ่ะจะออกแบบมา อันนี้เป็นในส่วนของโครงสร้างแข็งเครื่อง อันนี้ก็งานแท้นะครับ นี่หมายเลข part ก็จะมี ด้านในก็จะมี serial number ของตัวเครื่อง แล้วก็นี่นะครับด้านข้างตัวนี้สังเกตดูนะครับ part อะไร มีโลโก้บอกชัดเจนครับ ก็จะมีในส่วนของระบบ แม่ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่จะเหมือนกับ 180 นะครับใช้เป็นแกนแม่ปั๊มเนาะแกนแม่ปั๊มตัวเดียวตัวเล็กครับผมเสาตัวนี้ขนาด 8 มิลนะครับเลื่อยยนต์เล็ก ครับผมโครงสร้างตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกอย่างดีเอาง่ายๆเน้นน้ำหนักเบาคล่องตัวนะครับ เน้นงานตัดเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเราใช้งานต่อเนื่องอ่ะโครงสร้างที่น้ำหนักเบาเนี่ยรอบจัดๆเนี่ยคือน้ำหนักเบาด้วยน้ำหนักเบาเวลาเราใช้งานเนี่ย ต่อเนื่องเนี่ยถ้าสมมุติว่า มันหนักมากๆเนี่ยบางคนมองที่กำลังแรงม้าอย่างเดียวเลย แต่ว่าเวลาเราใช้งานต่อเนื่องมันจะล้าสะสมนะครับ แต่ตัวเนี้ยน้ำหนักตัวเครื่องเปล่าเนี่ยอยู่ที่ 4.6 กิโลถือว่าเบามากนะครับ โครงสร้างเขาออกแบบมาเป็นพลาสติก แต่ว่าบางคนกลัวว่าโครงสร้างพลาสติกจะไม่ทน แต่จริงๆแล้วโครงสร้างพลาสติกอ่ะเขาทนมาก เนื้องานพลาสติกเขาอ่ะคุณภาพสูงแน่นอนในส่วนของ STIHL เนาะในส่วนของแต่ว่าตัวฐานจับเสื้อสูบนะ ตัวนี้เขาจะเป็นบูทเหล็กติดมาในส่วนของพลาสติกอีกทีนึงเป็นบูทเหล็กรองข้างในนะครับ ตัวนี้ทนแน่นอนครับในส่วนของถึงจะเป็นพลาสติกก็ตามเนี่ยแต่ทนแน่นอนในส่วนของโครงสร้างของพลาสติกของ STIHL เนาะ แล้วก็ อย่างที่ผมว่าน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 4.6 กิโลนะครับเครื่องเปล่า แต่ว่าในส่วนของตัวถังน้ำมัน ถ้าเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซินน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะจะอยู่ที่ 0.47 ลิตร ก็คือ 470 ซีซีแล้วก็ในส่วนของตัวถังน้ำมันเลี้ยงโซ่จะอยู่ที่ 0.2 ลิตรนะครับก็200 ซีซีครับผมตัวนี้ระดับเสียงจะไม่ดังมากนะครับ ก็คือระดับเสียงเขาไม่ดังมากตรงติดด้านบนนี้จะบอกว่า 116 ก็คือ 116 เดซิเบลก็คือเสียงที่ดังที่สุดนั่นเองเนาะก็ 116 เดซิเบลถือว่าไม่ดังมากนะครับ ไม่ดังแล้วก็เสียงเขาจะเพราะครับ ตัวนี้เหมือนมี boost เวลาเรากดไกด์เร่งจะเหมือนมี boost โดยส่วนตัวผมชอบเสียงของตัว 250 230 มาก หัว 2 เนี่ยจะชอบเสียงมาก เวลาเรากดไกด์เร่งมันจะเหมือนมี boost แบบฟีดขึ้นมาอีกทีนึงอันเนี้ยเสียงผมชอบนะ เสียงมันหวานแล้วมันไม่ดังมาก อันนี้ถือว่า ชอบมาก ก็ในส่วนของตัวนี้ ที่ผมพามาแกะกล่องกัน สังเกตนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราเลือกมาเล่นณปัจจุบันเนี่ยจะต่างจากชุดที่เคยรีวิวไว้แต่ก่อนก็คือ เอาง่ายๆเลยที่ต่างกันก็คือในส่วนของตัว ในส่วนของสเตอร์ ที่เลือกมาจะเป็นสเตอร์6แฉกนะครับไว้เล่นกับตัวพวก 180 ถ้าบางคนมีเครื่อง 180 อยู่แล้ว ต้องการจะมาเล่นตัวหัว 2 250 กลัวว่าจะใช้กับอุปกรณ์เดิมของ 180 ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ร่วมกันไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้เราตัดปัญหาก็คือเล่นเป็นในส่วนของตัวสเตอร์6แฉกเล่นกับบาร์แท้ขนาด 18 นิ้ว หรือว่า 12 14 16 ก็ได้ ตัวนี้เป็นบาร์แท้ใช้ร่วมกับ STIHL 180 ได้เลยเพราะเล่นโซ่ 3/8P เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสเตอร์ 7 แฉกโซ่ 325 นะ ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่อยากแนะนำเพราะว่าโซ่เบอร์นั้นอะหายากเวลาเราทำงานอยู่หน้างานอย่างเงี้ยเกิดกรณีโซ่ไปโดนตะปู หรือว่าโดนของแข็งแล้วมันเสียหายเราจะหยิบจับโซ่อย่างเงี้ย มันหายากเงี้ยมันก็ต้อง ถามว่าที่ร้านเรามีไหมโซ่เบอร์นั้นเบอร์ 325 มีนะครับ แต่ว่าผมก็อยากให้เวลาเราใช้งานสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหยิบจับอุปกรณ์ในพื้นที่ได้ เพราะว่าถ้าโซ่ 3/8P เนี่ยมีขายในทุกพื้นที่แน่นอน อันเนี้ยเราคิดถึงตรงจุดนี้มากกว่า โอเคก็จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ระบบสวิตช์ ระบบสวิตช์ก็เหมือนกับพวก STIHL 180 เลยก็ step สวิตช์ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ไอตัว ฝาเวลาตัวนี้จะเป็นสลักนะครับถอดง่ายกรองเขาจะเป็นกรองไม่เหมือนกับพวก180แล้วกรองจะมาอีกแบบหนึ่งตัวนี้ถอดทำความสะอาดง่ายนะครับกรองสิ่งสกปรกได้ดีเนาะตัวนี้ ใส่ง่ายถอดง่ายครับตัวนี้ โอเคก็พามา รีวิวแกะกล่อง เจ้า STIHL MS 250 กันอีกรอบหนึ่งก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลงกับไม้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นบาร์หัวโตเนาะแต่งท้ายเรียบร้อยนะครับโซ่ตัดกลางของ STIHL นะครับตัวนี้ผมมาเล่นกับตัว MS 250 ตัวนี้ใช้สเตอร์เฟืองเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นสเตอร์พ่วงแหวนเนาะเดี๋ยวผมพามาลองลงกับไม้อันนี้ไม้ถ่อนนะครับ อันนี้หรือว่าจะลงกับเขียงผม <laughs> เขียงยักษ์ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ดูก่อนเนาะอันนี้นี่ผมไม่ได้เจาะรูเพิ่มนะครับ โอเคน้ำมันเลี้ยงโซ่มาแล้วครับรูแสดงว่ารูน้ำมันเลี้ยงโซ่ตรงดีเนาะ โอเค มาลองกัน รอบหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ